นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วีคไนท์ อัปเดตคืนนี้ พบกับคุณตาปัญญานิรันดร์กุล และนักเขียนชื่อดัง ดังตฤณ เจ้าของผลงาน เสียดายคนตายไม่ได้อ่าน พร้อมหลักข้อคิดดีๆที่ควรรู้ กับเนื้อหาตอนใหม่ของมหากาพย์ซีรีส์ระดับโลก พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ วีคไนท์ อัพเดท นะฮะ อัปเดตทุกเรื่องราวข่าวสารครับ ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสและศุกร์นะฮะสี่ทุ่มครึ่งทางช่องหนึ่ง เวิร์คพอยท์ ครับ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันครับ
ค่ะ เราจะมาบอกบุญค่ะ ผ่านมหากาพย์ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ระดับโลกนะคะ พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ออกอากาศนะคะ ไปหลายตอนแล้ว โอ้โหติดกันกระแสฮอตฮิตมากเลยนะคะ
ครับผม
ออกอากาศในช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ สิบโมงเช้านะคะ แล้วก็เพิ่มเวลาออกอากาศในช่วงค่ำด้วย เวลาดี สองทุ่มครึ่งทางช่องหนึ่ง เวิร์คพอยท์ นั่นเองค่ะ แต่บอกว่าบอกบุญ หลายคนอาจจะคิดว่า
ฮะ
เอ๊ะ ต้องส่งเงินเข้ามาทำบุญหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ไม่ใช่ใช่ป่ะพี่ก๊อฟ
ไม่ใช่นะฮะเราอยากจะบอกบุญให้คุณผู้ชมนะครับดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ยนำไปบอกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้ได้มาชมกันนะครับเป็นการเผยแพร่ธรรมะสู่คนรอบข้างนั่นเองไม่ต้องทำบุญไม่ต้องส่งเงินมาเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับถ้าอยากทำทำส่วนตัวได้เลยตามใจชอบนะฮะวัดไหนก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราอีกครั้งนะคะ พี่ตาปัญญานิรันดร์กุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับในที่สุดฮะตามที่พี่ตาสัญญา
ค่ะ
มาแล้ว
เอาไว้
แต่พี่ตาไม่ได้มาคนเดียว
ตัวเป็นๆ ตัวเป็นๆฮะ
ครับผม
ค่ะ
เออก็เป็นผู้ที่จุดประกายผมเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่ตอนที่ไปสังเวชนียสถานสี่แต่ว่าไปได้แค่สองครั้งแรก
ค่ะ
ครับผม
หลวงพ่อคุยว่าคุณต้องไปอ่านหนังสือของคุณดังตฤณ
ค่ะ
ครับ
ไปอ่านมาทั้งฟังทั้งฟังมาด้วยหมดแล้วอยู่ที่นี่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณดังตฤณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะคุณดังตฤณหรือว่าคุณสรันไมตรีเวชนะคะ
ครับผม
เป็นนักคิดนักเขียน โอ้โห ชื่อดังมาก
ครับพี่ดังตฤณ
มีวาทะคำคมเยอะเลยนะคะ
ครับผมขออนุญาตผมถามนิดนึงก่อนผมอยากรู้เลยคือจริงๆแล้วคือพี่ดังตฤณเริ่มศึกษาธรรมะตั้งแต่ตอนไหนฮะทำไมถึง
คือถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้แบบโอ้โหผู้คนแบบไม่รู้
ใช
ครับผม
ไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะ
่
ใช่ฮะแต่ว่า
ค่ะ
อ๋อเริ่มกันเมื่อไหร่ใช่ไหม
เริ่มเริ่มสนใจตอนไหนใช่ฮะ
ช่วงวัยรุ่นฮะ ก็อายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดเนี่ย คือคนเราไม่ว่าอายุช่วงไหนก็แล้วแต่มันจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งในใจเกี่ยวกับชีวิตตัวเอง และภาพของชีวิตช่วงอายุสิบหก สิบเจ็ดของผมเนี่ยนะมันจะเหมือนมีม่านมืดๆมากั้นไว้
อืม
นี่แสดงว่าเข้าไปหาธรรมะเพราะความทุกข์เลยสิ
ใช่
โอ
อืมโทษนะครั้บเกิดอะไร
คือ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ขึ้นฮะช่วงนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะก็ไม่ได้แตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไป เด็กช่วงอายุสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยคุณก๊อฟคือลองนึกดูนะบางทีเนี่ยมันกลุ้มใจเกี่ยวกับตัวเองว่าต่อไปจะเอนทรานซ์เข้าอะไรดี
อืม อ๋อใช่ใช่
อืมอนาคตจะเป็นยังไง
อ่า
คือคืออย่างบางคนเนี่ยบอกว่ากลุ้มใจไม่รู้จะเอนทรานซ์เข้าอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วอาจจะเออเออเดี๋ยวตามตามเพื่อนไปแต่ของผมเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
คือเกิดความรู้สึกถามไกลไปกว่านั้นช็อตหนึ่งชีวิตนี้จะเอาอะไร
โอ
อ๋อ เลย
้
โอ้
ข้ามไปอีก
ณตอนนั้นก็คิด
โอ
คือหลังหลั
แบบนี้แล้ว
้
ง
เหรอคะ
คิดอย่างนั้นแล้วเหรอ
โอ้
ผมว่า
อ้าว
โห
คิดตรงนี้ได้นี่ต้องเลยหนังพระพุทธเจ้าเราไปหลายหลายขั้นตอนเลยนะเนี่ย
มันมัน คือคือเรื่องของเรื่องพี่ตาช่วงนั้นเนี่ยก็ทำอะไรก็แก้หลายอย่าง
นะ อืม
คือทำอะไรได้แต่ว่าไม่สุดนะแล้วก็เลยเหมือนกับสงสัยตัวเองก่อน
อืม
ค่ะ
ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเรา จะทำอะไร ในชีวิตนี้ มีคนพูดถึงงานอันเป็นที่รักมีคนพูดถึง สิ่งที่จะทำไปจนวันตายนะผมสงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะ มีกับเขาไหม
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าสืบจากความรู้สึกของตัวเองให้ทำอะไรก็ทำได้แต่มันไม่สุดมันไปไม่ลึกพอที่จะบอกตัวเองว่าเรารักตรงนั้นจริงๆอาจจะมีจุดเปลี่ยนตรงนี้ว่า
ค่ะ
อืม
ช่วงนั้นผมชอบเข้าห้องสมุดคือผม่ชอบอ่านหนังสือ
เอ อ
อ่านมั่วไปหมดแหละนะแต่ว่าตู้สุดท้ายที่ยังไม่ได้อ่านคือตู้หนังสือปรัชญาและศาสนา
อืม อืม
คือคือที่ผมบอกพี่ตาว่าชีวิตมันเหมือนกับมีม่านมืดอยู่เนี่ย
มาบังไว้
มันแหวกมันแหวกออกได้
แหวกมาเอ้ยเหมือนกันเลย
อ๋อ
เห็นทางสว่าง
อ่า
เอ้ยเหมือนกันเลย
เออ
ผมแหวกมามาปลายปีที่แล้วอันนี้แหวกมาตั้งแต่สิบหก
เออ
โอ้โหคนละเรื่องเลย
เพราะอะไรฮะเพราะ
ค่ะ
อ่าเล่าต่อ
อะไรฮะ
คือเคยเจอหนังสือ
เล่าต่อ
ก็ ศาสนาทางตะวันออกนะไม่ว่าจะเป็นเต๋าจะเป็นเซนแล้วก็มาจบลงที่ หนังสือวิปัสสนาวิธีจะ
โอ้โห
เจริญสมาธิและวิปัสสนาของอาจารย์ธรรมรักษา
ครับ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเล่มแรกเลยที่อ่านจริงจัง
โอ
แล้วก็รู้สึก้เหมือนกับว่าน้ำหูน้ำตาไหลออกมาเหมือนกับได้คำตอบแต่ไม่ได้เชื่อมัน
เฮ้ย เหรอ เห็นอะไรเข้าเห็นอะไรเข้าเออเห็นอะไร
เออ
เออ
เข้าเป็นป๊าบขึ้นมาได้เนี่ยคืออะไร
อะไรคือจุดเปลี่ยน
เดิมทีเนี่ยไม่ได้เราไม่เคยรู้สึกเลยว่าจิตใจของเราเป็นยังไงอยู่
อ๋
ครับ
นะแต่พอไปอ่านหนังสือพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาเกี่ยวกับจิต
อ อืม
จากเดิมที่มันเหมือนกับถูกซุกไว้ใต้พรมทั้งๆที่
อืม
ค่ะ
มันติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะ
อืม
มันกลายเป็นเหมือนกับว่าเปิดขึ้นมา
เออคล้ายกันไหมพอคล้ายกันแต่ทั้งนี้มาเร็วมากเพราะว่าอาจจะมีคำถามต่างๆเยอะแยะมากมายสุดท้ายเปิดไปปุ๊บโอ้แล้วตัวลงจิตมันคืออะไรยังไง
อืม ใช่
คือเดิมทีเนี่ยไม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรมาก็แล้ว
ค่ะ
อ
แต่
ื
จะไม่มีใครชี้ให้เห็นว่าเนี่ยคุณรู้สึกยังไงอยู่
ม อืม
มีแต่บอกว่าเอ้ยอันนี้ต้องสอบให้ผ่านนะอันนี้ต้องชนะคนให้ได้นะแต่
โอ้ โอ้
ค่ะ
ว่าไม่ไม่มีคนมาชี้ว่าตอนนั้น
อืม
เออ
เนี่ยตอนที่ชนะกำลังสุขหรือทุกข์อยู่
แต่ทำไมต้องมาตอนอายุสิบหก
เออ
นั่นน่ะสิฮะคือ
บางคนมันต้องแบบ
มันต้องอายุเยอะป่ะฮะ
หกสิบ
ใช
ใช่ฮะ
่
แปดสิบ
งี้แสดงว่า
ยิ่งแก่ยิ่งดี
ธรรมะก็ไม่ใช่สำหรับคนแก่อย่างเดียวสิ
โอ้
นี่แหละตรงนี้แหละ
คะพี่ ค่ะ
คือถ้าหากว่าเราไปมองว่าธรรมะเป็นเรื่องของคนแก่นะ
ค่ะ
เราจะเชื่อตามนั้นแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นคือไปเริ่มศึกษาธรรมะ
รอให้แก่ก่อนแล้วค่อย
อืมไม่
ร้อยแก่
ศึกษา
สนใจไม่คิดว่า
อ่า
เอาไป
อืม
เกี่ยวกับเรา
ว่าไปว่าวัยรุ่นก็ขาดโอกาสสิ
โอ้โหพลาด
คือแล้ว
โอ้
โอกาสเลย
ตอน ตอนแก่ๆแล้วเนี่ยพี่ตา
ครับ
บางทีนะไม่ทัน
ไม่ทันแล้วนะขาดโอกาสนะ
คือคือพอใกล้ๆวันเนี่ยมันหมดแรง
เออ เออ
แล้วบางทีลูกหลานเอามาเอาธรรมะมาเปิดให้
ครับ
ค่ะ
ฟังนะ ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
ค่ะ
ว่ามันสับสนไปหมดจับต้นชนปลายไม่ถูก
ไม่ได้เข้าใจที่แท้จริง
ใช่
ก็ใช่มันเสียงก็เท่ากันภาษาบาลีด้วย
คือสมอง
เออสวดอะไรก็ไม่เข้าใจ
นะโม ตัสสะมันโอ้มันอะไรฟังทุกวันจนชินอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
อ่า
มันก็เลยเป็นชินชาไปหรือเปล่า
ใช่ใช่
อืม
งั้นศึกษาตั้งแต่เด็กต้องดีกว่า
คือ คือทีนี้อย่างบางคนมักจะบอกว่าเอ้ยทำไมรู้ธรรมะเยอะแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เยอะนะ
ครับ
ค่ะ
แต่มันค่อยๆหยอดมาทุกวัน
อื
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วสะสมมา
ม
สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยในที่สุดมันก็ดูเหมือนเยอะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขารู้เยอะกว่าคนที่เขาเป็นปรมาจารย์กันจริงๆเกี่ยวกับพุทธ
ค่ะ
ตรงนี้ฟังดีๆนะท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคำว่าธรรมะรู้เยอะไม่ใช่ว่ารู้ภาษาบาลีเยอะนะ
ศาสนาเนี่ยอ่า
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่รู้ว่าไปนิ่งๆได้เยอะนะผมว่าเข้าใจในคำสอนได้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ซึ่งเอามาใช้ในชีวิตเราได้เยอะ
ได้ได้ตรงประเด็นได้ตรงประเด็นอืม
เพราะฉะนั้นนี่คือวิทยาศาสตร์เลยนะนั้นต้องตี
อ่า
ค่ะ
ประเด็นตรงนี้ดีๆ
ธรรมะของคนปัจจุบันควรจะเป็นธรรมะชนิดตอบโจทย์เป็นธรรมะตอบโจทย์
อืม
เพราะว่า โจทย์ของคนปัจจุบันเนี่ยเยอะมาก แล้วมันซับซ้อน
ค่ะ
คำถามในหน้าที่การงานการเรียนหนังสือการดำรงชีพคนข้างบ้านนี่ตอบโจทย์ก็คือธรรมะใช่ไหม
ใช่ คือคือถ้าหากว่าเราไม่มีธรรมะตอบโจทย์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าธรรมะอยู่ไกลตัวเรามากแต่ถ้า
อืม
ค่ะ
อืม
เมื่อไหร่เรามีโจทย์ในใจเรามีปมในใจมีความทุกข์หรือมีความสงสัยในใจแล้วรู้สึกว่าธรรมะตอบโจทย์นั้นได้เนี่ยเราจะรู้สึกผูกพันแล้วก็อยู่ใกล้ธรรมะทันที
อืม อืมอืม อืม ซีรีส์พระพุทธเจ้าเนี่ยตอบโจทย์ได้ไหม
ตอบมากเลยตอบมหาศาลเลยตอบ
มหาศาลคือยังไง
คืออ่าอย่าง เอาง่ายๆนะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าถามว่าซีรีส์พระพุทธเจ้าศาสดาโลกมหาศาสดาโลกเนี่ย
ฮะ
คืออะไร
ครับ
ผมอยากให้คำตอบว่าคือการเปลี่ยนแปลงระดับโลก
อืม
แปลว่าอะไร
ทำไมฮะ
คือ
เอ่อต้อง ย้อนกลับไปถามอย่างคุณก๊อฟนึกดูนะตอนนี้คนดูอะไรกันมากที่สุด
ครับ ดูละคร
บันเทิง
ใช
ใช่ฮะ
อ่า
ละ
่
บันเทิง
ครหนัง
รายการวาไรตี้ครับ
อ่ะ นี่คือคนทั้งโลกพฤติกรรมของคนทั้งโลกเนี่ยถูกกำหนดด้วยบันเทิง
ค่ะ
ไม่ใช่สาระไม่ใช่สารคดีนะนี่ต้องยอมรับความจริงข้อนี้ก่อน
ครับ
นี่ถามว่า
อ๋อ
ซีรีส์พระพุทธเจ้าเนี่ยตอบโจทย์แรกไหมคือดึงดูดคนให้เข้ามาสนใจเยอะๆได้ไหมมันได้นะ
โอ้
อ๋อด้วยความบันเทิง
ค่ะกระแสตอบรับดีมาก
ด้วยความบันเทิงมันบันเทิงจริงๆ
และแฝงเข้าไป
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบอกว่าแกล้งบอกว่านี่มาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้อย่างที่คุณ
อืมอืม
อ๋อ
ก๊อฟพูดเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าหลอกหรือเปล่า
โอวันนยิโกเข้ามาดูเถิด
อ่า
อื
แต่มันสนุกจริงๆ
ม
ใช
คน่ที่ติดหนังติดละครเนี่ยก็บอกว่าเออชอบว่ะ
อ๋อ
ฮะ
เริ่มติดอันนี้แล้ว
นะ
เออคือดูเป็นหนังละครก็ได้
<chuckles> ใช่
นี่คือโจทย์ข้อแรกผ่าน
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
ดึงคนเข้ามาได้โจทย์ข้อสองคือสร้างศรัทธาได้ไหม
โอ้
ตัวศรัทธานี่ตัวสำคัญมาก
อืม ได้ไหม
เกี่ยวกับเรื่องศาสนาอาวัดจากศรัทธาของคนเก่า พูดง่ายๆว่าคนที่มีศรัทธาในศาสนาพุทธอยู่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมฟังมานะน้ำหูน้ำตาไหล ผมเองดูแล้วตื้นตัน
อืม
ตื้นตันมากๆตั้งแต่ตอนแรกเลยปิติขึ้นมาแล้ว
อืม เข้าถึงเห็นภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้ซีรีส์ของพระพุทธเจ้าพระมหาศาสดาโลกเนี่ย
อืม ครับ
คือเป็นยิ่งกว่านั้น คือมีคนอินเดียจริงๆคนคนอินเดียเนี่ยเป็นคนสร้าง
โอ้โห
ครับ
คนอินเดียเป็นคนแสดงบรรยากาศอยู่ในอินเดียนะแล้วอลังการงานสร้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกก็คือว่านี่เรื่องของพระพุทธเจ้าจริงๆด้วยที่เราศรัทธาอยู่ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแค่ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะมามาประสูติเนี่ยนะไม่ใช่มหาบพิตรเท่านั้นที่รอคอยนะคนทั้งโลกก็รอคอยอยู่แค่นี้แทบจะร้องไห้แล้ว
ครับ
โอ้โห
นะ
อืม
อันนี้อันนี้คือพูดถึงศรัทธาของคนที่มีอยู่ก่อน
อืม
นี่ถามว่าศรัทธาสำหรับคนที่ยังไม่มีคือพูด
ครับผม
ค่ะ
ง่ายๆเด็กรุ่นใหม่
ไม่มีเลยไม่รู้เรื่อง
คนที่ไม่เคยสน
อ่ะ
ไม่เคย
ใจมา
เออ
ถามว่า
ก่อน
ศึกษา
ไม่สนใจเลยอ่าอ่าได้
ได้หรือไม่ได้
ค่ะ
ไหมฮะ
เดี๋ยวจบห้าสิบห้าตอนมาถามกัน
อ
อ่างั้นผมขออนุญาตนะฮะตอนนี้
อ่ะ
า
ขออนุญาตพักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะคนที่ไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระพุทธวัตรเลยเนี่ยนะฮะจะรู้สึกเข้าใจธรรมะได้ได้ยังไงจากซีรีส์เรื่องนี้พักสัก
โอ้ เออได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ค่ะ
ครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
จริงนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วบอกไปแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะได้ข้อคิดสอดแทรกหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยได้ได้ความบันเทิงแน่นอนทำให้คนที่ไม่เคยสนใจพุทธศาสนามาดูกันนะคะ
ครับ
อย่างที่สองได้ศรัทธาจากคนดูแน่นอนทุกอย่างสมจริง เหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยนะคะ ทีนี้ข้อสามพี่ดังตฤณคะคือ
อืม
อ่ะ
อะไรคะ
ข้อสามที่ผมบอกว่าซีรีส์นี้จะเป็นความเปลี่ยนแปลงระดับโลกเนี่ยก็คือ
โอ้
สิ่งที่แฝงอยู่ในแต่ละตอนนะมันคือปัญญาปัญญาแบบพุทธ
อืม
คือปัญญาแบบพุทธเนี่ยพูดกันเรื่องเหตุเรื่องผล
ครับ
โอ
ค่ะ
ผมผ้มขอยกตัวอย่างนะ
อ๋อครับ
ถ้าเราท่านท่านฟังประวัติพระพุทธเจ้า บอกว่าพระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นเสด็จแม่เนี่ยเสด็จสวรรคตตั้งแต่เจ็ดเอ่อเจ็ดวันหลังจากที่ให้ประสูติ
ครับ
ค่ะ
นะ
ฮะ
ผมติดใจนะตั้งแต่เด็กๆว่าเอ๊ะแล้ว
ว่า
พระเจ้าสุโธทนะพ่อของพระพุทธเจ้าเนี่ย รู้สึกยังไง ทีนี้ถ้า
อ
อ๋อ
มันมันมันจะ
ื
อ๋อเฮ้ย
ม
คือ
ออกลูกแต่ทำไมเมีย
เมียเมียไป
เมียใช่ไหมคือแม่เมีย
อ่
ลูก
ทำไม
ค่ะ
า
ลูกเกิดแล้วเมียตาย
เสียชีวิต เออเมียตายนะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เออ
ครับ
คือคนจริงๆอ่ะจะรู้สึกยังไง
เออ
นะ
อ๋อ
จะโทษกันไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ที <laughs> ซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยบอกไว้ผ่านการแสดงของตัวละครที่สมจริงสมจังมาก
บาง
ทำให้เห็น
อืม
บอกว่า
ภาพนะคะ
คนไม่รู้นะว่าบอกไว้
ใช่
เพราะว่าเห็นไหมแต่ละคนนี่ได้ไม่เหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
อ่า
เอาบอกว่ายังไงฮะ
คือพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยไม่ยอมอุ้ม บอกว่าเราไม่อยากจับตัวเด็กคนนี้
อืม
ทำให้เมียเราตาย
อ่า
อ๋อ
แปลว่าคิดเหมือนกัน
คิด
เออ
รู้สึก
เออ
ทีนี้เอ่อถ้าอย่างเป็นเราเราท่านๆเนี่ยก็คงคิดไม่ออกว่าจะไปปลอบใจยังไงให้หายเศร้าแล้วก็
อืม อืม
ค่ะ
กลับมารักเด็กได้
ครับ
อืม
ปรากฏว่าในบทเนี่ยก็คือพระนางประชาบดี
ครับ
พูดสั้นๆแค่คำเดียวบอกว่าเสด็จพี่ มองดูตาลูกเสด็จพี่สิแล้วเสด็จพี่จะมีความรู้สึกว่า พี่สิริมามายาเนี่ยมองเสด็จพี่อยู่
โอ้โห
ก็จะเข้าใจชีวิตนะคะ
มันมันคลิกได้นะ
ค่ะ
อืม
แล้วถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆมันเกิด mindset ใหม่เกิดความเชื่อที่สามารถมีอิทธิพลกับพฤติกรรมได้จริงๆทีนี้คือผมมองว่าหลังจากดูมาเนี่ยหลายๆตอนเนี่ยนะ
อืม
เขามีการวางเส้นเรื่องหรือว่าลำดับของเวลาเนี่ยให้ลิงก์ให้ทอดสะพานให้กับคนธรรมดา ที่ยังอาจจะไม่เข้าใจอะไรเลย
ค่ะ
ครับ
นะค่อยๆเข้าใจจากพื้นฐานชีวิตปกติของตัวเอง
อืม โอ
อื้ม
แล้วมันจะค่อยๆตื่นขึ้นไปเรื่อยๆทีละตอนทีละตอนห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบห้าตอนผมเชื่อว่าจะมีตอนที่วิเศษ เหมือนอย่างนี้หรือว่ายิ่งกว่านี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งดูไปเนี่ยนะสิ่งที่ผมเห็นคือความน่าติดตาม
อืม
อืม
เพราะว่าคนที่บริโภคความบันเทิงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะบริโภคอารมณ์ คือคือจะเล่นกันที่รักหรือว่าเกลียดหรือว่าชอบหรือว่าชัง
ครับ
ครับ
นะ
ค่ะ
นี้ ตัวอารมณ์เนี่ยที่จะดึงดูดให้ติดตามเนี่ยมี
อืม
เพราะอันนี้ถามจากคนที่เขาบริโภคความบันเทิงอยู่
อืม
พอติดเอ้ยติดแล้วติดแล้วอะไรเงี้ยอ่า
นะ คือคือไม่ใช่ไปถามคนเข้าวัดคือการที่เราสามารถที่จะสืบได้จากอารมณ์ของคน
อืม อืม
ว่ามันมีความติดใจเนี่ยมันบอกได้นะว่าเขาจะรับไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
จนกระทั่งจบคือพอเมื่อไหร่ที่คนอยากรู้ว่าตอนต่อไปเป็นไงเนี่ยน่าประสบความสำเร็จแล้ว
อ๋
อื
อืม
ม ค่ะ
อ
อืม
นี่คือคือพูดง่ายๆว่าถ้าเอาสิ่งที่ล่ออารมณ์ของคน
ค่ะ
เป็นแม่เหล็กดูดอารมณ์ของคนเนี่ยมาเป็นตัวตั้งได้นะ
ค่ะ
ครับ
ประสบความสำเร็จเรื่องการทำให้คนค่อยๆสว่างขึ้นแน่ๆแล้ว
ครับผม
นะ
ค่ะ ก็นี่แหละ
สุดท้ายจะตื่นอย่างใหญ่อย่างที่พี่ดัง
ใช่
แต่ถือว่าเจต
ตฤณบอก
ใช่
นาดีไง
เจต
อัน
ค่ะ
นาดี
นี้ล่อไปในทางที่ดีล่อไปดีเจตนาดีใ
เจตนาดี ใช่
และจะ
ค่ะ
ห้รู้ตื่น
ดียิ่งขึ้นได้หากว่าดูแล้วยังไปบอกต่อด้วย
อ่
ใช่
ให้คนที่อยู่
า
ได้บุญนะ
รอบข้างได้มาอ่านะ
ค่ะ
อ้าวอันนี้
ฮะ
ค่ะ
จริงๆนะ
อย่างอย่างอย่างนี้คุณก๊อฟกับคุณลิซ่าบอกทุกครั้งเนี่ยว่าเป็นการบอกบุญมันเป็นการบอกบุญจริงๆไม่ใช่บอกบุญในลักษณะที่ทำให้คนอึดอัด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่าเฮ้ยบอกบุญนี้ท่าไหนทำไมใจเราเป็นบาปวะ
ฮะ
นะคือ
<chuckles>
อ๋อ
คือลักษณะที่คนใช้คำว่าบอกบุญกันในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
หลง
เช่นยังไงเช่นยังไงล่ะ
คือ คือคนเนี่ยบางทียังไม่อยาก
ไม่ได้อยากทำบุญตอนนั้น
บริจาค
อ๋อ
อ๋อ
ยังไม่ได้
จะเอาเส้นเอาซองไป
หรือเขา
ยังไม่มี
เขา
ให้เหรอ
ตังค์เออ
อาจจะไม่
เอาขอ
อ
สะดวก
ไปควักต่อหน้าคืนได้ต้องควัก
ม
เออ
แต่แรกจะควักยี่สิบเลยต้องสี่สิบ
ใช่ แต่แต่ลักษณะเนี้ยคือบอกบุญในลักษณะที่คุณก๊อฟกับคุณลิซ่าบอกพูดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันหมายถึงการที่เอาความสบายใจเอาความรู้เอาศรัทธา
อ๋
ครับ
อืม
อ
ไปโยนให้
อืม
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มได้ความสบายใจได้ความเข้าใจได้
เออ
อืม
ศรัทธาคือตัวศรัทธาเนี่ยอย่างอย่างที่พี่ตาคงพูดบ่อยแล้วบอกว่า พอมันมีขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาหรือว่าการพยายามซึ่ง
ค่ะ
ชีวิตที่ดีขึ้นนะตรงตรงนี้เนี่ยคือคืออธิบายนิดนึงว่าทำไมเรารู้สึกตรงนี้มากมายนะเพราะว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดง่ายๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยเราจะไปหาแบบพระพุทธเจ้าได้ทีละร้อยปีทีละสองพันปี คือเขารอกันเป็นกัปเป็นกัล
อืม
นะเพราะว่าการถ้าตามเชื่อความเชื่อแบบพุทธเนี่ยก็คือว่ากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องบำเพ็ญบารมีมาอสงไขยมหากัปพูดง่ายๆเป็นอนันตชาติ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
กว่าจะสำเร็จขึ้นมาได้ทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้น
ไม่ได้ ค่ะ
หมดพระพุทธเจ้าองค์นี้แล้วกว่าจะไปถึงยุคพระพุทธเจ้าองค์หน้าเนี่ย ไม่รู้นานเท่าไหร่
อีกเท่าไหร่อืม
นะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพอพอมีปิติ
ตรงตรงนี้เกิดความรู้สึก
อาทิตตามาปุ๊บมาแล้วก็คือว่าทุกทั้งโลกก็ได้ไปด้วย
ค่ะ
ใช่
ก็ปิติตรงนี้ขึ้นมาอีก
อืม
อ่า คือ
อืม
ค่ะ
คือมันมันทำให้ย้อนกลับมาอยากบอกกับคนร่วมสมัย ว่า ไม่ใช่ ง่ายๆนะที่คนมีบุญอย่างคุณอย่างพวกคุณเนี่ยที่กำลังชมรายการนี้อยู่เนี่ยจะได้เกิดมาจะได้อุบัติมา
โอ้
ในพุทธศาสนา
อย่างนั้นเลยเหรอ
มันไม่ใช่ง่ายๆ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ง่ายๆที่จะได้ดูหนังอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> อันนี้เรื่องจริงนะพี่ตาคือเพราะว่า production อลังการขนาดนี้แล้ว
เออ เออเพราะมันเพราะมัน ป้อนให้ขนาดนี้เลยเมื่อก่อนนี่โอ้โหกว่าจะเข้าหาเรื่องราวของคำสอนมัน
กลืนยาก
ค่ะ
ยาก
ครับ
วิริยะอุตสาหะเหมือนกับที่ไปสังเวชนียสถานนี่โอ้มันยากลำบากอันนี้มันดู
ฮะ
ใช่
เลยทั้งว่านอนดูก็ได้กินข้าวโพดก็ได้
ใช่ ดูได้สองรอบด้วยเสาร์อาทิตย์สิบโมงเช้า
ใช่ไหมเกาก็ได้ดูสองรอบต่ออาทิตย์ได้ด้วย
และช่วงค่ำอีกหนึ่งรอบ สองทุ่มครึ่ง แต่ว่าเดี๋ยว
เออ
เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้
ทำไมจ๊ะ
มันจะสนุกแค่ไหนพี่ก๊อฟ
อยากรู้ใช่ไหมว่าเรื่องราวเป็นยังไง
เออ อ่า
พักสักครู่ฮะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
พัก
เดี๋ยวช่วง
พัก
ก่อนฮะพัก
หน้า
ก่อนเหรอ
ก่อนครับพักก่อนครับ
ช่วงหน้า
พักพักก่อนพักก่อน
พักก่อนฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ค่ะ
เอาละครับวินัยอัปเดตตอนนี้นะฮะเรายังนั่งอยู่กับพี่ตาปัญญานิรันดร์กุลแล้วก็คุณดังตฤณนะฮะช่วงที่แล้วนี่เราติดไว้แล้วนะฮะว่าสัปดาห์นี้ซีรีส์มหากาพย์นะครับระดับโลกนะครับพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกเนี่ยจะเรื่องราวเข้มข้นขนาดไหนไม่รอช้าเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ก็เป็นตอนเจ็ดกับแปดแล้ว
ค่ะ ที่เจ็ดค่ะ
ครับ
นะสองเวลา นะฮะเช้าก็สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเสาร์อาทิตย์
ครับ
ค่ำก็สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
พอเจ็ดแปดเจ็ดนี่เริ่มโตแล้ว
อ๋อ
อ่าเราเห็นตอนเด็กๆมาตอนเด็กๆก็โอ้โหหล่อใช่ไหมน่ารักเลยตอนนี้โตโตก็จะเห็นถึงความความน่าเกลียดของฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ความเมตตาของอีกฝ่ายหนึ่งเจ้าชายเทวทัตกับเจ้าชายสุชาตะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีฉากต่อสู้ที่เราได้อ่านประวัติมาตลอดเวลาว่าในเรื่องราวของทางกษัตริย์ก็จะมีการพิสูจน์ในเรื่องราวของฝีมือต่างๆที่เกิดขึ้นและดูว่าใครจะเป็นผู้ที่เก่งกาจที่สุดต่างๆในหนังเอ่อเรื่องนี้ก็จะมีฉากที่ยิ่งใหญ่นะเหมือนกับโคลอสเซียมเลยเราใหญ่เลยเราผู้ เชียร์อยู่โอ้โหสนุกสนานเลยก็อาจจะเป็นย้อนไปในสมัยก่อนมันก็มีความสมจริงสมจังที่เกิดขึ้นกับอาวุธที่เป็นแบบแมนนวลที่เกิดขึ้นนะทั้งเป็นหอกทั้งเป็นกระบองที่เกิดขึ้นแล้วก็ต่อสู้กันทีนี้พอต่อสู้ไปเนี่ย
ครับ
เจ้าชายเทวทัตต้องการชนะอยู่แล้วเพราะต้องการเป็นแบบที่หนึ่งที่สุดก็ได้แ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี่คือเอาเอาแบบแพ้ชนะ ก็ไม่ต้องการถึงขนาดนั้นแต่สุดท้ายไม่ยอมสู้ท่านอัญญาโกณฑัญญะก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ เพราะก็ยังไงลูกกษัตริย์ก็ต้องพิสูจน์ ก็เลยต้องไปทำในฐานะของความเป็นลูกศิษย์
ค่ะ
พ่อก็ต้องบอกว่าไม่ได้ลูกกษัตริย์คุณก็ต้องเป็นกษัตริย์ต่อไปก็ต้องไปทำในฐานะเป็นลูกลูก
ลูกกษัตริย์
หนึ่งหนึ่งลูกชายด้วยแล้วก็
ค่ะ
อืม
ลูกกษัตริย์ด้วยอีก
ครับ
อืม
ก็เลยต้องไปต้องต้องไปต่อสู้
ยอมรับต่อหน้าทุกคนว่าเจ้าขี้ขลาด และเจ้าเนี่ย ก็กลัวฝีมือการรบของข้า ยอมรับมาสิ สิทธัตถะ เจ้าน่ะต้องเลือกเอาสักทางหนึ่ง เจ้าต้องบุกเขาซะ หรือไม่เจ้าก็ลืมอาจารย์โกฏัญญะของเจ้าไปซะ ข้าไม่ใช่อาจารย์เจ้าและเจ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ของข้า
ท่านอาจารย์
ถ้าเจ้าชนะการทดสอบไม่ได้ การสอนของข้าก็เสียเปล่า แม้แต่นกและสัตว์ยังยอมรับความท้าทาย และพร้อมที่จะสู้เมื่อถึงคราวจำเป็น ส่วนเจ้าเป็นมนุษย์ อย่าลืมว่า ทุกคนน่ะ ล้วนเกิดมาเป็นทาสของการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมัน
แต่ท่านพี่เนี่ย
เจ้าไม่ต้องคิดมากหรอกสิทธัตถะ ทำหน้าที่ของเจ้าก็พอ จำไว้ว่า เมฆมีค่าเท่ากับเม็ดฝน ต้นไม้มีค่าเท่าผลไม้ ดาบมีค่าเท่ากับความคมของมัน เหมือนกับที่ ค่าของกษัตริย์ขึ้นอยู่กับความเป็นนักรบ สิทธัตถะ ข้าไปก่อน ถ้าเจ้าอยากจะหยุดข้าเจ้าก็ต้องสู้
ใช่ไหมฮะไอ้อย่างนี้ตรงนี้สอนอะไรไหมฮะ
คือจริงๆแล้วถ้า จะมองเป็นธรรมะนะ
ครับ
ก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยเหมือนกับมีหัวโขน
อื
คือคือจะไปคิดไม่ได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไร
ม อืม
ตามใจตัวเองนะ
อืม
บางครั้งหลายๆหลายๆหลายๆครั้งนะในชีวิตเนี่ยเรา
อืมอืม
ฝืนใจ ทำในสิ่งที่รู้ทั้งรู้ไม่อยากทำอ่ะมันไม่ได้น่าทำแต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำตามหน้าที่หรือตาม
ค่ะ
อืม
หัวโขนที่สวมอยู่เราทำเราไม่ได้มีจิตใจแบบนั้นไม่ได้อยากทำแบบนั้น
แล้วมันควรทำไหมล่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยเพื่อที่จะรักษาหรือว่าเพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดำเนินไปตามที่ควรจะดำเนินไปเนี่ยเราก็ต้องทำ
ถ้างั้น โอ
ทีนี้พอทำแล้วเนี่ยมันมีธรรมะเกิดขึ้นแถมขึ้นมานะอย่างกรณีของ
้
เรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็บอกเราว่าพระพุทธเจ้ามีเมตตาเป็นหลักมีเมตตามีเมตตาธรรมเป็นหลัก
อืม อืม
การปราบใคร ตั้งแต่ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย
อืม
ท่านก็ปราบด้วยความรู้สึกเป็นธรรม
อืม
หมายความว่า ชนะแล้วไม่ไปเหยียบย่ำเขา
อื
อ่า
ม
ตรงกันข้ามเลยชนะแล้วเนี่ยให้เกียรติเขา
ไม่แต่จริง อ่า
แล้วก็ทำให้เขารู้สึกดี
เพราะว่าเพราะว่าอีกตอนหนึ่งก็จะมีเรื่องที่เจ้าชายเทวทัตก็ไปไปเรื่องของเสือที่ไปล่าเสือ
ครับ
เสือเพราะว่าในในหนังเรื่องนี้ก็อาจจะมีเรื่องราวของการยกตัวอย่างของเสือเนี่ยมาจัดการเรื่องชาวบ้านท่านก็บอกว่าจับเสือได้นะแต่อย่าไปฆ่าสุดท้าย เจ้าชายเทวทัตตัดคอโยนเข้ามาในวังเลยอ่ะ
โอ้
อืม
ท่านพี่ทำอะไรลงไปเนี่ย ท่านรับปากจะไม่ฆ่ามันท่านรับปากข้าแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ข้าจะฆ่าท่านละท่านพี่จะว่ายังไงอะ
โอ้ยิ่งดูยิ่งมันเนาะ
ใช่
สนุกฮะสนุกฮะแล้วก็เข้าใจธรรมะได้ง่ายด้วย
นะคะก็
สนุกและสว่าง
ใช่ สองรอบนะคะ ช่วงเช้า สิบโมงเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วงค่ำสองทุ่มครึ่งทางช่องหนึ่ง Workpoint ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆฮะพี่ตาปัญญานิรันดร์กุลและคุณดังตฤณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอกาสหน้าต้องเชิญอีกครั้งฮะคุณดังตฤณฮะ
ใช่
ด้วยความยินดีครับ
ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะ จาก Nixsphere ค่ะ แล้วก็เครื่องประดับจาก Budgie Accessory ค่ะ
กลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสและศุกร์นะฮะสี่ทุ่มครึ่งทางช่องหนึ่ง Workpoint ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ